อยากขอโทษที่แบบ <laughs> ทำอะไรไม่ดีมากๆ หรือว่าเกเรไม่เชื่อฟังเถียงนู่นเถียงนี่ไม่เข้าใจแม่หรือว่าทำให้แม่เสียใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ขอบคุณที่แม่ยังเข้าใจหนู แล้วก็ ยังรักหนูเหมือนเดิม
ซึ่งก็เป็นห่วงคุณแม่ในเรื่องของสุขภาพนะครับ เพราะว่าคุณแม่ก็เป็นคนที่ถือว่ามีอายุมากแล้ว แล้วก็ดูแลเรามาตั้งแต่เด็กละ ตอนนี้ก็อยากจะเป็นคนที่คอยดูแลคุณแม่บ้างนะครับเซนก็จะทำทุกๆอย่างเต็มที่นะครับ เพื่อให้ครอบครัวของเรานะครับ มีแต่ความสุขครับ
ตั้งแต่เล็กจนโตมาเนี่ยก็อาจจะทำผิดทำอะไรไม่ดีต่อแม่มามากนะครับ นี่ก็อยากจะ ทำดีเพื่อแม่แล้วก็เก็บเงินมาช่วยเหลือครอบครัวของเราให้ดีที่สุด แล้วก็อยากจะให้แม่มีชีวิตที่ดีขึ้นกว่านี้มากๆครับ
คือเพราะสิ่งที่ดีที่สุด ในชีวิต หากเธอไปด้วยกันอยู่ ก็ไม่หวั่นกลัวเท่าไร ฝันคงจบ แล้วสิ่งที่ดีคงหมด ทางได้เจอ หนึ่งกำลังใจที่ยิ่งใหญ่ ไม่ลืมได้เลย
ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณทุกครั้งที่คอยปลอบฉัน ในวันที่ปัญหา ถาโถมเข้ามาใส่ จะตอบแทนความรักที่ฉันได้จากเธออย่างไร ก็รู้ดีว่าไม่พอแต่ขอทำให้ดีที่สุด
สักวันหนึ่งฉันอาจต้องล้มลง ใครจะรู้
แต่ถ้าเธอไปด้วยกันอยู่ ก็ไม่หวั่นกลัวเท่าไร
เรื่องบาง
อย่างฉันอาจไม่เคยพูดบอกเธอออกไป แต่อีกมุมหนึ่งของหัวใจ ไม่ลืมได้เลย ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณทุกครั้งที่คอยกอดฉัน ในวันที่ปัญหา ถาโถมเข้ามาใส่ จะตอบแทนความรักที่ฉันได้จากเธออย่างไร ก็รู้ดีว่าไม่พอแต่ขอทำให้ดีที่สุด ก็ตอบแทนความรักที่หาไม่ได้จากที่ไหน จะรักเธอให้มากพอและขอทำให้ดีที่สุด
ครับผมก็พวกเรา The Star นะครับวันนี้ก็ได้นำพาคุณแม่นะครับมา ในวันแม่นี้นะครับ
ครับ
ครับผมก็ดีใจมากๆเลยนะครับ วันที่ 12 สิงหาคมนะครับมี 1 วันนะครับ แล้วก็ใน 1 ปีนะครับมีแค่ 1 วันนะครับ แต่ว่าเซนอยากให้ทุกๆคนนะครับ รักคุณแม่ทุกๆวันทุกเวลาแล้วก็ทุกวินาทีนะครับ
ใช่ครับแล้วก็ สุขสันต์วันแม่แล้วกันครับก็ขอให้คุณแม่แล้วก็คุณลูกทุกคน มีความสุขมากๆในวันนี้ครับ
ค่ะสำหรับซิวี่นะคะก็ เป็นอีกคนหนึ่งที่ไม่ค่อยได้กอดแม่แล้วก็ไม่ค่อยได้บอกรักกับแม่ เพราะว่าจะเป็นแบบรักนะแต่ไม่แสดงออกอะไรอย่างนี้ แต่ว่าก็เรามองตาเราก็รู้แล้วว่าเรารักกันค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขในวันแม่ค่ะ
ขอบคุณครับ